สบายดีพี่น้องสวัสดีครับเกม Where Wind Meet คลิปวิดีโอนี้จะมาแนะนำวิธีการเข้าสำนักนายมอเตอร์เวย์แบบไม่โดนหลอกจากสแกมเมอร์ วิธีการนี้ง่ายมากๆครับ เริ่มต้นให้เราวาร์ปมาที่ตำแหน่งนี้ คุยกับ NPC ขายเหล้า ให้เราซื้อสินค้าโทเค็นนี้ สินค้าชิ้นนี้เมื่อซื้อไปแล้วจะสามารถซื้ออีกครั้งได้ในวันถัดไป จากนั้นให้เราเดินทางมาที่จุดนี้ เมื่อมาถึงจุดที่กำหนดจะมี quest ขึ้นมา จากนั้นให้เราเดินไปที่ตำแหน่ง quest สำหรับวิธีนี้ตามความจริงแล้วมันคือ quest เข้าสำนักดาบคู่ ซึ่งเราสามารถใช้วิธีนี้ในการเข้าสำนักนายมอเตอร์เวย์ได้ หลังจากนั้นให้เดินตาม quest ไปเลยครับ เราจะเจอกับ NPC ของสำนักดาบคู่ เขาจะให้ตาสัญลักษณ์กับเรามาเพื่อทำ quest เข้าสำนักดาบคู่ แต่เราจะเข้าสำนักนายมอเตอร์เวย์ให้เรานำโทเค็นที่เราซื้อมาให้กับ NPC หลังจากนั้นตามเนื้อหาเราจะถูกตามล่าจากคนในสำนักดาบคู่ และจะมีจดหมายลึกลับของสำนักนายมอเตอร์เวย์ส่งมาให้กับเรา ในเนื้อหาจดหมายคนของสำนักนายมอเตอร์เวย์จะช่วยเราจากการตามล่าของสำนักดาบคู่ โดยให้เราเข้าสำนักเพื่อหลบซ่อนตัวในนามของนายมอเตอร์เวย์ หลังจากนั้นให้เราว้าไปที่ตำแหน่งนี้ ให้เราเดินไปตามจุด quest เราจะพบกับ NPC 10 สำนักนายมอเตอร์เวย์ที่แฝงตัวอยู่ในสำนักดาบคู่ เขาจะรับเราเข้าสำนัก เพียงเท่านี้เราก็เข้าสำนักนายมอเตอร์เวย์ได้แล้วครับ ไม่ถูกหลอกแต่ถูกช่วยชีวิต quest จบเร็วมาก ต่อมาจะเป็นวิธีการออกจากสำนักนายมอเตอร์เวย์ ให้เรากดที่หัวข้อนี้ ใครเล่นคีย์บอร์ดกับเมาส์จะกดตัว T นะครับ หลังจากนั้นจะมี quest ให้เราทำ ให้เราไปตามตำแหน่ง quest ไปพบกับอาจารย์
Hey, you know the young master of Blissful Retreat? I heard they did this.
ให้เราคุยกับเขา อาจารย์จะแสดงความรู้สึกผิดหวังในตัวเราที่ออกจากสำนัก และเรียกเก็บเงินเรา 50,000 เหรียญ จะมีหัวข้อให้เราเลือก กดเลือกจ่ายเงินออกจากสำนักเรียบร้อยครับ ถ้าเราจะกลับเข้าสำนักนายมอเตอร์เวย์อีกครั้ง ก็จะต้องรอ 24 ชั่วโมงหลังจากที่เราออกมา ต่อไปจะเป็นการหาตัวอาจารย์เลื่อนระดับ เพื่อนๆท่านไหนติดปัญหาการเลื่อนระดับของศิษย์ชั้นใน จากการตามหาอาจารย์ไม่เจอ ให้เราเดินทางมาที่ตำแหน่งนี้ ด้านหน้าให้เราสังเกต เราจะพบกับสถานที่ฝึกวิชาลูกตุ้มของสำนักนายมอเตอร์เวย์ เดินถอยหลังมานิดนึง ทางซ้ายของหน้าจอ เราจะพบกับอาจารย์เลื่อนขั้นนั่งอยู่ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ไม่ยากเลย หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับ กดติดตามกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามชม และพบกันใหม่กับ BluesCat Channel แล้วเจอกันครับ บาย